สวัสดี in ประเทศนิปปอนหรือสวัสดี อินเจแปน หั่นล่ะพี่น้องเจ้าเคยสงสัยบ่ว่าบางสถานีของญี่ปุ่นที่เขาเจ้าบ่มีลิฟต์ให้แต่จำเป็นต้องขึ้นบันไดลงบันไดผู้พิการเขาเจ้าสิเดินทางจังใดทั้งๆที่เขาเจ้านั่งรถเข็นเขาต้องแจ้งนายสถานีก่อนเลยพี่น้องเจ้าก็สิมีเครื่องยกรถเข็นนี่ยกขึ้นยกลงผ่านบันได
ทุ ซุม ทั้ง เขา
บอกไว้เลยนายสถานีนี่ดูแลแบบเรียบร้อยวิดีโอนี่ปุ่มลี่ให้มันเร็วซื่อๆดินี่พี่น้องนายสถานีเขาเจ้าเฮ็ดซ่าซ่าได้ว่าเขาเจ้าระวังเรื่องความปลอดภัยซั่นดอกหลังจากที่นายสถานีผู้หนึ่งมาส่งแล้วแล้วในระหว่างการรอขึ้นรถไฟสิต้องมีนายสถานีอีกผู้หนึ่งถือแผ่นมาห้องรอรอรถเข็นเด้อพี่น้องให้ขึ้นรถไฟได้อย่างปลอดภัยสถานีใดเฮาสิลงเฮาก็สิต้องแจ้งนายสถานีคือกันเขาเจ้าก็สิต้องประสานงานติดต่อกัน
วิ ก ก แล้ว
เพื่อให้นายสถานีที่เฮาสิลงให้เพิ่นเอาแนวมาห้องรอให้ผู้พิการลงรถไฟได้อย่างปลอดภัยไว้เลยว่าการบริการของพนักงานรถไฟเพิ่นดีอีหลีพี่น้องหายากว่าสิบ่เต็มใจบริการแต่ว่าเฮาบอกเขาเจ้าเขาเจ้าเต็มใจบริการและยินดีช่วยเหลือเฮาเสมอพี่น้อง
ให้ บอก การ